สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโอจะมาชวนทำ หมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะอยากทานอะไรที่มันแบบรส แซ่บๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะส่วนผสมก็จะมีหมึกนะคะปลาหมึกไข่ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ นี่ ไข่ เยอะเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนผสมแต่ว่าอันดับแรกเราเอาปลาหมึกไป นึ่งกันก่อนนะคะ โอเคตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะแล้วก็ โอจะชอบ เวลาต้มน้ำอะค่ะชอบใส่ใบมะกรูดหรือว่ารากตั้งโอรากผักชีนะคะทำให้เวลาเรานึ่งปลาหรือว่านึ่งปลาหมึก มันจะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวได้ด้วยค่ะ แล้วก็เอาปลาหมึกที่เราเตรียมไว้นะคะใส่เลย นะคะอันนี้จะนึ่งไว้ประมาณ 5-7 นาทีนะคะ มาค่ะระหว่างรอปลาหมึกสุกเนาะเราก็มาทำน้ำยำกันรอเลยนะคะเริ่มจากน้ำปลานะคะ ก็ อันนี้น้ำมะนาว แล้วก็ตัวนี้กระเทียมนะคะ กระเทียม สับนะคะตัวนี้จะใช้สับ แล้วก็พริกตัวนี้ก็หั่น เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังนะคะเผ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เป็นรากผักชีนะคะ เราคนน้ำยำให้เข้ากัน ตัวนี้จะทำคล้ายๆ ไอ้นั้นเลยอะค่ะปลากระพงนึ่งมะนาว นะคะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลทราย แบบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะแล้วแต่ชอบนะคะรสแบบนี้ แล้วแต่บุคคลที่ชอบรสชาตินะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะว่าเป็นแบบไหน เปรี้ยวได้แล้วนะคะ ขอน้ำตาลนิดนึง อันนี้ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะแต่ละท่านทานไม่เหมือนกันนะคะ ปลาหมึกของเราก็นึ่งสุกแล้วนะคะ จะไม่เอาน้ำที่ นึ่งออกนะคะจะเอาแต่ตัวปลาหมึกเลยนะคะ เนาะเรียบร้อยแล้วเราก็ราดน้ำยำได้เลยนะคะ เยอะเลย ทำกินเองนะคะเรา เข้มข้นนะคะเรื่อง เครื่องเขาเนาะ โอเคค่ะแล้วก็ตามด้วยนะคะ ขึ้นช่ายเลยขาดไม่ได้ โอเคค่ะใครอยากเพิ่มความเปรี้ยวก็มะนาวด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขาดกระเทียมนะคะลืมไปกระเทียมด้วยกระเทียม เผื่อใครชอบแบบทานกระเทียมเพิ่มนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะหมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะทำง่ายๆนะคะรสชาติจี๊ดจ๊าด ทานด้วยกันค่ะ มาค่ะทานหมึกไข่นึ่งมะนาวด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่รสชาติ เห็นไหมคะไข่ โตเลยนะคะไข่โตๆเต็มท้องนะคะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะ นี่ หมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะไข่ โตๆทะลักทะลักนะคะ เห็นไหมคะ รสชาติจี๊ดจ๊าดสะใจมากเลยค่ะ กับที่อยากเนาะ นี่นะคะไข่โตๆ หมึกไข่คำเนาะโตๆ กระเทียมด้วยนะคะช่วงนี้ทานกระเทียมเยอะๆดีค่ะ ช่วยป้องกันหวัดนะคะ ทานด้วยกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ มาทานต่อค่ะ